สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง มาเด้อกินข้าว เที่ยงกว่าแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ น้ำพริกปลาร้าสับพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บเบิ้งนี่ พอดีมีเพื่อน เพื่อนที่เนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยพี่น้องเขาทำมาให้กิน ปลาร้าทรงเครื่อง พี่น้องเบิ้งนี่ ผัก <laughs> มาเด้อพี่น้องอันนี้ก็คือกระหล่ำดาวพี่น้องจ๋า กระหล่ำดาวเห็นไหม น้ำพริกปลาร้า พี่น้อง ก็ กินน้ำพริกปลาร้านี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็มีไข่ต้มหนึ่งหน่วยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ามากินกับยายไทยไทยจ้าเดี๋ยวเคาะไข่ก่อนพี่น้อง กินไข่ ใกล้จะเที่ยงพอดีวันนี้ไปซื้อกับข้าวมาพี่น้องเอ้ย ว่าจะได้ทำนู่นทำนี่ก็เลยทำกับข้าววันนี้ ยายก็เลย ไม่ได้มีเวลา วันนี้มัวแต่ยุ่งเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันศุกร์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องซื้อของเตรียมไว้ ว่าเราขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกไปซื้อพี่น้อง พี่น้องกระหล่ำดาวนี่นะอุ้ยนั่น กระหล่ำดาวนี่นะพี่น้อง ถ้า ถ้าเป็นคนที่แบบ ฟันดีๆนะพี่น้องเนี่ยกินกับกินสดๆนะพี่น้อง มันจะขมนิดๆนะแต่ว่ามันอร่อยพี่น้องถ้ากินดิบๆได้นะพี่น้องโอ้ยอร่อยเหมือนสตอเลยพี่น้องจ๋า มันจะเหนียวหนึบอะไรเงี้ยแต่มันต้องฟันดีพี่น้อง อืม มาเด้อจ้าพี่น้องปลาร้า ปลาร้าอร่อย หอมผักชี ไข่ต้มกินบ้านๆพี่น้อง อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นช่วงโควิดยายไทยอะ อะไรก็ นอกดาวนอกดาว เราก็กินของเราพี่น้องตามมีตามเกิด กระหล่ำดาวพี่น้องอร่อย คนคนที่เยอรมันนะพี่น้องเขาชอบเอามาทำกินกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอามาทำกินแบบ ใส่ ครีม ใส่เนยใส่อะไรอย่างงี้นะพี่น้องนะเพราะว่าเขากินไม่เหมือนกันเนาะ เห็นคุณตาเขาทำแต่ทีนี้ยามาต้ม เอามาดัดแปลงก็คือมาต้มใส่จิ้มน้ำพริกโอ้ยพี่น้องแซ่บอ่ะ มันก็อร่อย มันมันหนึบหนึบเหนียวเหนียวหนึบหนึบพี่น้อง เอาไปลองเบิ่งอะอร่อย ก็มีหมูเค็มอยู่หน่อยนึงพี่น้อง หมูเค็มติดมันนิดนิด ข้าวร้อนๆ เป็นตาแซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ มาแล้วกินข้าวกับยายจ้า อืมอร่อยพี่น้อง กินแบบ อืมผักต้นหอมผักชี กินแบบนี้มันจึงแซ่บพี่น้องเอ้ย กินกับปลาร้าสับ เพราะเดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆวันนี้จะแกงส้มพี่น้อง ตอนนี้หิวกินข้าวก่อน มาเด้อค่ะมาเด้อ กะหล่ำดาวพี่น้อง <coughs> ขอโทษค่ะ มาค่ะมาค่ะ หมูเค็มก็อร่อยปลาร้าก็อร่อยพี่น้อง พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ สำลักน้ำพริกขอโทษเด้อ โอ้ย ขอโทษค่ะ <coughs> มันเผ็ดน้ำพริก อร่อยพี่น้อง <coughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ด้วยความรีบหิวจัดพี่น้อง <coughs> ขอโทษค่ะ มาเด้อจ้ะ ข้าวกับยายไทยแต่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยเด้อพี่น้อง ชอบก็กดไม่ชอบก็กดเด้อพี่น้องเด้อถือว่าได้ทำบุญทำทานเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคน และมีความสุขทุกย่างก้าว ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตาม ยายไทยไทยขอบพระคุณเด้อ ขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ จะกินข้าวกับยายไทยไทยพี่น้องน้ำพริกปลาร้า ฉบับบ้านๆกับยายไทยไทยพี่น้องอืม มาเด้อค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะมากินข้าวกับยายไทยไทยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายด้วยนะขอบพระคุณค่ะกับกระหล่ำดาวกระหล่ำดาว <laughs> สวัสดีจ้า